ครับ
ก็เหมือนกัน
เอบวกบวกบวกไปเลย
นะก็ แต่จริงๆแล้ว ผู้หญิงเล่นเป็นผู้ชายเนี่ย ทุเรศน้อยกว่าผู้ชายเล่นเป็นผู้หญิง
รับไม่ได้
แต่จริง แต่ว่านั่นแหละ คือเราต้องทำได้
ตอนตอนทำทำได้ครับแต่ว่าพอดูแล้วฮะแต่แต่ตอน
เพราะว่า อ่ะ
ขนาดนี้เลย
ทำไม่ไม่เคยห่วงอะไรเลยครับ
ก็ถูกแล้ว ละ
แต่พอมาดูเท่านั้นแหละ
อ่ะ นั่นแหละ แล้วต้องเก็บมาไว้ดูเลยนะไปขอเวลาออกจบซีซั่นแล้วขอพี่
โอเคครับ
ขอพี่ทีมงานเขาเก็บไปเลยบอกไม่ใช่เอาเก็บไปเลยนะ รับเก็บไว้เอาไว้ดู ว่าเนี่ยวันหนึ่งเราได้ ทำขนาดนี้ในบ้านนี้นันด้วยนะทุกคนแหละ
ครับ
เออนันให้ตัวเองเท่าไหร่
ได้บีค่ะ
อ่าบีเหมือนกัน
ใส่เสื้อเลยครับ
ครูใหญ่ให้ A บวกบวกบวก
เฮ้ย
สามบวกเลยแต่ว่ามันไม่มีจริงหรอกมัน A บวกบวกบวกมันมี
แค่บวกใช่ไหม
เต็มที่ได้แค่ A บวก
อ๋อ
อ่าเพราะนั้นอย่าตกใจไป ครูไว้ให้ B บวก ครูแดนให้
อืม
B ครู acting ให้ A พี ดีให้ B บวกเฉลี่ยแล้วได้ A
เอเฮ้ย
อ่า
โกโบริอังสุมารินตั้งได้เอ
อ่ะแก๊งสุดท้าย